คุณผู้ชมครับกลับมากันอีกครั้งบริเวณด้านหลังของสน.ปทุมวันหลังจากที่ทางตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวมาเมื่อสักครู่ก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ได้มีการขอความร่วมมือทางเจ้าที่ตำรวจให้นำโล่ลงนะครับซึ่งก็เป็นการ ดันตัวมาหลังจากที่เจ้าที่ยอมเออนำโล่ลงทางกลุ่มผู้จัดกิจกรรมก็ค่อยๆถอยร่น มาด้านหลังคุณผู้ชมทำให้ตอนนี้บรรยากาศก็ ค่อนข้างที่จะคลี่คลายลงนะครับสำหรับบรรยากาศตรงนี้ที่ผมรายงานอยู่ตั้งแต่ช่วงเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้ได้ เอาโล่ลงมาแล้วก็ผู้จัดกิจกรรมจริงๆแล้วเวทีเมื่อสักครู่ทราบมาว่าน่าจะมีการยุติไปแล้วนะครับสำหรับด้านหน้าของสน.ปทุมวันแต่สำหรับบริเวณนี้ยังคงมีผู้ชุมนุมบางกลุ่มปักหลักอยู่แล้วก็ ยืนประจันหน้าฝั่งตรงกันข้ามกับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนที่ตอนนี้กำลังอยู่ ยืนเป็นแนว ยาวนะครับ ซึ่งสำหรับที่คุณผู้ชมรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคุณผู้ชมก็ยืน ฝั่งตรงกันข้ามประจันหน้ากับตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมที่เมื่อสักครู่นี้ได้มาร่วมกันปักหลักอยู่ที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ เกิดการชุลมุนขึ้นเล็กน้อยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อสักครู่ได้ใช้แรงในการร่วมกัน ดันเจ้าที่ควบคุมฝูงชนแล้วก็มาปักหลักที่บริเวณนี้ซึ่งเจ้าที่ขอความร่วมมือให้ทุกคนถอยนะคุณผู้ชมเนื่องจากตอนนี้จุดด้านหน้าสน.ปทุมวันก็ทราบมาว่าน่าจะมีการยุติแล้วนะครับ ซึ่งทางกลุ่มตัวแทนผู้จัดกิจกรรมนำโดยนายศศลักษณ์นะคุณผู้ชมหรือภูมินะครับเยาวชนในวัยสิบเจ็ดปีได้ขอให้เจ้าที่ตำรวจชะนำโล่ลงสวัสดีครับเป็น
กำลังจะไปสอนอไปทางไหนอะ
ทางด้านหน้าเลี้ยวขวาครับใช่ครับ
ตรงนี้เหมือนมีปะทะกันนะคะ
อ๋อเดี๋ยวไปดูนะครับ เป็นสสเบญจาจากพรรคก้าวไกลนะครับเมื่อสักครู่นี้ เหมือนจะมีการ เดี๋ยวนะคุณผู้ชมขอเข้าไปดู
ยายอย่าเพิ่งไปยายโดนแก๊สน้ำตา
ยิงได้ยังไงใกล้ ไอ้เนี่ย แล้วถ้าแก๊สน้ำตายิงจริงๆนะแก๊สน้ำตาเป็นยังไงอ่ะ พุ่งขึ้นมาแม่หนูก็ไม่รู้อะไรเขาก็เดินเข้าไปหาแล้วเขาก็แสบแสบตาหมดเลยแล้วลูกหนูก็นอนอยู่นอนดูทีวีขายของกับยายนึกออกไหมพี่เขาต้องวิ่งหนีกันหมดเลยกับไอ้ควันเมื่อตะกี้พี่อ่าแล้วแม่หนูก็หกล้มซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องเขาสะดุดเขาตกใจเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาไม่ได้ไปพี่เขาจะไปไงเขาห่วงร้านพี่
ไปไม่ได้ครับตรงนี้
เขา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 แค่ทายาธรรมดา
ไม่ใช่ตำรวจเขาไม่ได้ตั้งใจไม่มีอะไรตำรวจไม่ได้ทำอะไรสารแน
ก็ไปอ่ะพี่ฟังนะพี่ไปบอกคุณแม่หนูนิดนึงว่าเอาขอโทษนะผมไม่ได้รู้เรื่องแค่นั้นเองมันมันไม่ได้มันทำให้ดาวบนบ่าพี่ไม่หลุดหรอก
ไม่เป็นไร
นึกออกป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วได้ให้ให้
เพราะพวกหนูกับแม่คือตรงเนี้ยเขาไม่ได้เกี่ยวเลยขอแค่ว่าเออแบบนะทางชุมชนตรงเนี้ยมันชุมชน
เดี๋ยวผมจะให้ให้ให้
อ่า พี่เข้าใจไหม
โอเคตำรวจครับฝาไม่ต้อง
พี่ไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นตัวแทนประชาชนที่ โดนแก๊สน้ำตาเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เกิดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาแล้วก็ทางตัวแทน ซึ่งน่าจะเป็นลูกสาวของผู้ที่ถูก แก๊สน้ำตานี่ก็มาบอกทางเจ้าที่บอกอยากให้ไปขอโทษทางคุณแม่ของเขาด้วยตนเองนะครับ
เดี๋ยวให้ความเสียหายเดี๋ยวให้ค่าเสียหาย
ลูกค้านั่งกินอยู่ตลอด
พี่ฟังนะร้านเป็นคั่วไก่ไม่เคยยุ่งกับการเมืองเขาโอเคเขารักในหลวงนะพี่แต่เขาก็โดนแต่เขาก็โดนโดน
ไม่ต้องพี่คนละอย่างพี่คนละอย่างนะพี่คนละอย่างนะพี่คนละอย่างพี่โอเคเดี๋ยวผมจะให้ทางคนเจ็บ
ไม่ใช่ค่ะหนู
เอาแก๊สน้ำตาลงร้านผมทำไม
ลูกค้าเขานั่งกินอยู่เนี่ยพี่เข้าใจไหมหนูค้าขาย
โอ้มาแล้วแม่ อ่ามายายมา
ไม่ไม่ค้าขายพวกหนูจะเอาเงินไปกิน
อันนี้ร้านเดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวฟังก่อน
คิวไปตามตำรวจมา
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวที่จริงเราไม่เกี่ยวนะเราเป็นเจ้าของร้านร้านคั่วไก่เราบอกได้เลยว่าเราขายของอ่ะไม่มีใครมาบอกเราล่วงหน้าเลยว่ามีม็อบมันเกิดขึ้น และทีนี้ตอนนี้ม็อบเกิดขึ้นและทีนี้มายิงแก๊สน้ำตาอยู่ที่ร้านฝั่งข้างหลังร้านเนี่ยตรงหน้าศาลเจ้า แล้วทีนี้มันฟุ้งมาที่ร้านคั่วไก่หมดเลยแต่ได้รับความเสียหายได้รับความเสียหายจริงค่ะนี่เป็นเจ้าของร้านเองค่ะ
ชื่อดังร้านเขาชื่อดัง
ใช่ค่ะแต่ไม่มีใครแจ้งให้ทราบเลยค่ะทางทางหน่วยงานที่ไหนหรือว่าเป็นอะไรไม่เคยแจ้งให้ทราบ เนี่ยตอนเนี้ย ลูกค้าต้องวิ่งออกจากร้านโดยชุลมุนกันหมดเลย ได้รับความเสียหายจริงๆเลยค่ะเปิดดูร้านได้เลยค่ะ
ข้างในเลยพี่เละเทะ
ใช่
หนีหนีกันเป็นตาตายอะพี่
ใช่ เราจะเป็นลมเลยอะเราโดนแก๊สน้ำตาเราไม่เคยเจออย่างนี้ตั้งแต่เกิดมาพี่
แล้วถ้าเขาสูดแก๊สไปแล้วได้เป็นอะไรขึ้นมาทำ
บอกตรงๆเลย ได้รับความเสียหายจริงๆร้านคั่วไก่นายเพ้งเนี่ย จริงๆเลย
ไม่ใช่แค่ร้านผมนะพี่โดยโดยรอบเขาก็เขาก็เสียหายหมดทุกคนนะครับพี่
ขายของอยู่อ่ะแก๊สยังไม่ทันได้นี่เลยค่ะพี่
ใช่ยายยายที่อยู่ร้านดอกไม้อ่ะวิ่ง
ลูกค้าวิ่งชุลมุนกันหมดเลยอ่ะ
ยายเขาก็หายใจไม่ออกด้วยยายอ่ะยายเขาแก่ด้วย
หนีอ่ะ ยายที่อยู่ร้านดอกไม้อ่ะวิ่งหนีอ่ะยายอยู่ร้านดอกไม้วิ่งหนีแทบตายอ่ะดูดิ
ไม่ได้ประกาศบอกประชาชนก่อน
แล้วอย่างนี้ทางนี้เขาจะรับผิดชอบยังไงคะพี่
ไม่ได้ประกาศบอก
ใช่อย่างนี้รับผิดชอบ
เออ
ประชาชนก่อน
ไงอ่ะ
เออ
เออ
ไม่ต้องการให้เหมาหรอก
ใช่
ร้านเขาดังอยู่แล้ว
เพราะว่าข้าวของเขาเสียหาย
รับผิดชอบ
ข้าวของเขาเสียหาย
รับผิดชอบโดยรวมนะครับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมองดอกไม้ขายถนนเนี่ยเหมาให้หมดเลย
เขาไม่เคยเกี่ยวกับเรื่องม็อบ
เออดอกไม้
ไม่ยอม
ดอกไม้ร้านผมเนี่ยรับผิดชอบไปด้วย
เออเขาไม่เคยเกี่ยวด้วย
แล้วเขาไม่ได้เกี่ยวกับพวกชุมนุมด้วย
เขามาโดน
ไม่ไม่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับพวกชุมนุมค่ะเราค้าขายมาทุกวันค่ะเราไม่เราไม่
ใช่เขาเขาดัง
ผมค้าขายด้วย
เคยไปหยุด
อยู่แล้ว
ปกติครับ
ค่ะ เราขายตามปกติแต่วันนี้เราได้ความรับผิด
แต่วันนี้มันเกินไป
เราเดือดร้อนจริงๆวันนี้ค่ะร้านเพ้งคั่วไก่เนี่ย
ผู้ชุมนุมมาอยู่ปากทาง
เออ ใช่ใช่พวกชุมนุมมาอยู่ปากทาง
ใช่ครับใช่ ผู้ชุมนุมเขาไม่เกี่ยวร้านผมเลยเขาอยู่ฝั่งซ้ายนู่นเลย
เจ๊ไม่เคยยุ่งอยู่ร้านติดกันจริง
ผู้ชุมนุมก็อยู่ปากทาง มันมาได้ยังไงเมื่อกี้ถึงได้ด่ามันไง
ลูกค้านี่จอดเบนซ์จอดบีเอ็มเขาต้องวิ่งหนีหมดเลยอ่ะวิ่งหนีหมดเลยอ่ะ
เขาวิ่งกันหมดอ่ะ ร้านเลย เขากลัวมากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะน่ะร่อนไปแล้วไปแล้วมันร่อนไปแล้ว
เนี่ยมันไม่ใช่นะมาเกาะกลางแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วเนี่ย
จริงๆเปิดดูได้เลยนักข่าวเปิดดูร้านได้เลย
เฮ้ยไอ้ไอ้คนเมื่อกี้แม่งปากดี
เออ
นะ
ดูสภาพ
ไอ้คนเมื่อกี้ปากดีตำรวจไอ้นั่นน่ะจะได้จะให้แม่กูหาหมอตรงนี้บ้าเหรอไอ้เหี้ยเขาตกใจ เหี้ยเขาเสียหายแกน้ำเขาวิ่งหมดเลยอ่ะ ไอ้คนนั้นไอ้ตำรวจชื่ออะไรอ่ะที่เหมือนนายใหญ่อ่ะโคตรทุเรศเลย
พี่มีคนเจ็บเยอะไหมคะ
หัวเข่าเขาเจ็บเมื่อกี้ แล้ว
ยาย
คุณยายเมื่อกี้เมื่อกี้ที่อ่าแล้วลูกพี่นอนอยู่ก็วิ่งหนีหมดเลยมันกลับไปแล้วห้าม
ไม่รู้อ่ะเห็น
ไอ้เหี้ยแม่งมันทำเหมือนแบบว่ากูแบบแอคอาร์ตเนอะกูแบบว่าขอโทษคนประชาชนไม่ได้อ่ะขอโทษประชาชนไม่ได้ไอ้หน้าหีนั่นน่ะมึงเข้าใจป่ะดูทรงมันดิ
ใช่
เราต้องการให้เจ้าหน้าที่ขอโทษหรือว่าเรียกร้องค่าเสียหาย
แค่ขอโทษเอง ไม่ต้องการเงินไม่ต้องการอะไร
แต่ว่าร้านคั่วไก่อะเสียหายต้องไปรับผิดชอบเขาเพราะว่าลูกค้าเขาวิ่งหนีเข้าไปในร้านกันเต็มไปหมดเลย
มาขอโทษ เขาไม่เคยยุ่งกับอะไรเลย เมื่อกี้เลย บีเอ็ม กับเบนซ์กระโดดขึ้นหนีหมดเลยปิดประตู
ใช่ ข้าวของถ้วยจานอะไรเขาเสียหายหมดเลยต้องไปรับผิดชอบแล้วเจ๊เขากำลังทำกับข้าวดีนะไม่วิ่งไปชนแก๊สเกิดความเสียหายเนี่ย
ปิดประตูวิ่งหนีหมดเลยนี่เห็นกับตา
แก๊สแล้วก็เปิดทิ้งไว้อย่างนั้นนะพี่
แก๊สเปิดเปิดเลย
คุณผู้ชมคืออย่างนี้นะครับก็ ตอนที่เกิดมีแก๊สน้ำตาเนี่ยทางชาวบ้านก็บอกว่า ตัวที่เป็นแก๊สเนี่ยได้กระเด็นเข้าไปในร้านคั่วไก่ชื่อว่าร้านนายเพ้งนะครับที่ใกล้ๆกับย่านนี้ก็ทำให้ทางร้านเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วก็ลูกค้าที่นั่งอยู่ภายในร้านก็ค่อนข้างจะกระจัดกระจายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น ซึ่ง นอกจากร้านที่ผมกล่าวไปแล้วก็มีร้านอื่นๆด้วยที่ค่อนข้างจะได้รับความเสียหายนะครับนอกจากนี้ มีคุณยายท่านหนึ่งด้วยนะครับที่ได้รับบาดเจ็บจากกรณีที่มีแก๊สน้ำตาดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้ทางตัวแทนทีมการ์ดจึงพยายามที่จะ ไปคุยกับตำรวจบอกให้มาขอโทษนะครับซึ่งทางตัวพี่ที่เป็นเจ้าของร้านก็บอกว่าจริงๆแล้วอยากได้รับแค่คำขอโทษจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ลูกหนึ่งพวกไก่กำลังผัด
กำลังขาย
เราวิ่งไปบอกก่อนหนีนะวิ่งหนีนะ
ขายของ
คนประชาชนตรงเนี้ยไม่รู้เลยว่าไอ้ลูกกลมๆอ่ะไก่ควันๆอ่ะคืออะไร
จากนี้จะ
แต่เราอ่ะรู้เราวิ่งไปบอก เราอยากเรียกร้องเพราะแม่เราอ่ะ
เรียกร้อง
กำลังขายกันอ่ะ
ขายของเทศกาลวันนี้
ก่อนจะมีการแบบเนี้ยต้องบอกคนก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมึงมาปา
คุณจะมาปาอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
อยากให้เขาทำอะไรมาขอโทษหรือ
เมื่อกี้บอกให้มาขอโทษ
ใช้
มามามาเนี่ยมาขอโทษยายยังไม่มาเลย เดินมาถึงตรงนั้น ถอยหลังกลับไปเดินถึงเพ้งคั่วไก่แล้วถอยหลังกลับไป
มันไม่ใช่
ร้านคั่วไก่เขาไม่เคยยุ่งกับอะไรเขายังโดนแล้วลูกค้าปิดหนีผัดทิ้งหมดเลยเมื่อกี้
เขานั่งรถ
เสียหาย
รถออกหนี
ตอนนี้ตอนนี้คุณยายสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ตกใจนะดูตา
ขา
ดูตาเขาดิ
คน
เขาไม่เคยด่าใครก็บอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาด่าอยู่อย่างเงี้ยแม่เขาก็ตกใจเขาไม่เคยเจอแบบนี้
คุณยาย
ยายเจ็ดสิบเอ็ดอ่าไม่เคยไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเออแหละ
อยากให้เขาชดใช้ยังไงคะ
มันไม่ได้ชดใช้อะไรอ่ะนะ
เนี่ยคนเนี้ยเขาขาย
เขาขายเนี่ยของเนี่ยเทศกาล
วันเทศกาล
เทศกาลเนี่ยต้องกู้รายวันเนี่ย
เมื่อกี้เนี้ยวิ่งกันน่ะข้าวของหกขมำหมดเลย
ของเสียหายหมดเลยเนี่ยลูกค้าเนี่ยต้องมาซื้อเขาต้องวิ่งหนีแล้วไม่มีคนมาซื้อ
เนี่ยเนี่ยหลักฐานเนี่ยหลักฐานเนี่ย
คุณผู้ชมอันนี้นะครับก็บอกว่าเจอหลักฐานที่เป็นตัวคล้ายๆแก๊สคุณผู้ชมตัวนี้
หลักฐานคนต้องไปหมด
ดูดู
ดู มีหลักฐาน
นี่เลยตรงนี้เลย
ตรงนี้
ปลาไหนพวกผม
ปลามาใส่เด็กตรงนี้
หลักฐานของพวกมัน
พี่พี่พี่ขอถ่ายหน่อยพี่
เจอตรงนี้เอาไปดู
เนี่ยดูดิเนี่ยใกล้ๆร้านแก๊สใกล้ๆร้านคั่วไก่เลยโดนแก๊สมา
แล้วมีถังแก๊สเยอะแยะ
ใช่ป่ะหลักฐานพวกมัน
ค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้นะครับก็เป็นวัตถุที่ทางเมื่อสักครู่มีกลุ่มประชาชนกลุ่มหนึ่งบอกว่าคล้ายกับแก๊สน้ำตาที่บอกว่ามีการมาปาบริเวณนี้นะครับ ก็เจอเป็นอันนี้ มาตั้งอยู่บริเวณในดง หญ้าตรงนี้